สินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรยังมีอีกหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกกันเลยนะครับว่าพอดีช่วงนี้ผมได้ไปคุยกับหลายๆเจ้ามานะ ซึ่ง เอ็น พี แอล เนี่ยมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วมันค่อนข้างจะเละเทะมากๆเลยนะครับ ก็เศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ สำหรับคนที่ไม่รู้คำว่า เอ็น พี แอล เนี่ยคืออะไรนะครับ เอ็น พี แอล เนี่ยก็คือ non-performing loan นะ อ่า หรือหนี้เสียนะครับซึ่งหมายถึงหนี้ที่ไม่ได้รับการชำระคืนตามข้อกำหนดตกลงกันตามสัญญานะ ซึ่งปกติกำหนดไว้ที่ เก้าสิบ วันนั่นเอง ถ้าตามภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกู้แล้วไม่คืนเงินหรือว่าหนีหนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง นั่นน่ะเรียกว่า เอ็น พี แอล ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เงินกู้จากธนาคารและกึ่งธนาคารหลายๆที่นะครับ ยอมจ่ายเงินเพื่อตรวจเครดิตบูโรกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถแชร์ข้อมูลกันได้ไงส่วนสินเชื่อที่ไม่ใช่ธนาคารหรือว่าเรียกว่า non bank เนี่ยเขาก็จะเริ่มตรวจสอบเครดิตบูโรแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนหนีหนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ คือเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันมันไม่มีเงินจ่ายไง เออ มันก็เลยเป็นการหนีหนี้แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เออ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่าคนที่เขาปล่อยหนี้เนี่ยเขาต้องการคนที่ไม่หนีหนี้ต้องการเงินคืนนะครับ เออ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้บางสินเชื่อเนี่ยเริ่มปิดโตลงไปเพราะว่าไม่สามารถตามเก็บหนี้ได้แล้วนะ ก็ฟังมาถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่ายังมีอยู่บ้างนะครับ เพียงแค่ว่าเขามีข้อแม้มาเพิ่มเติมเท่านั้นเอง อย่างเช่นเงินโทโบเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่าไม่เช็ค อ่า ก็คือไม่เช็คเครดิตบูโรอ่ะ ซึ่งข้อแม้คือต้องเป็นลูกค้าเก่าเท่านั้นนะครับ และการที่คุณเป็นลูกค้าเก่าของเงินโทโบได้เนี่ย คือคุณนะต้องมีสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถยนต์ หรือสินเชื่อโฉนดที่ดินนะก็พูดง่ายๆอ่ะคุณต้องมีรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หรือโฉนดที่ดินหรือบ้านอ่ะ คุณถึงจะเป็นลูกค้าเก่ากับเงินโทโบได้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับว่าคนไหนเนี่ยจ่ายตรงเวลา คนไหนจ่ายช้านะครับ ทำให้เขาเนี่ยสามารถเลือกที่จะปล่อยกู้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเช็คเครดิตบูโรนั่นเองนะครับ ส่วนบริษัทอื่นๆนะครับที่ผมมองว่าไม่น่าเช็คเครดิตบูโร แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าไม่ได้เช็คนะ ก็ผมจะพูดโดยรวมๆแล้วกันนะครับกลุ่มสินเชื่อที่ให้วงเงินน้อยกว่า สองหมื่น บาทเนี่ยไม่น่าจะตรวจเครดิตบูโรนะครับ เพราะมันไม่คุ้มหนักมากนะ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย หนึ่งแสน บาทเนี่ยบางครั้งก็ไม่ตรวจเครดิตบูโรนะครับ แต่ตอนนี้ ห้าหมื่น บาทก็ตรวจกันแล้วนะครับ กลุ่มสินเชื่อที่ต้องการคนค้ำประกันนะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยก็ไม่ต้องตรวจสอบเครดิตบูโรก็ได้นะ เพราะว่าเขาอะมีคนค้ำประกันแล้วไง เออ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับวงเงินด้วยนะครับ กลุ่มที่ต้องเป็นลูกค้าเก่าเท่านั้นนะ อย่างเช่นสินเชื่อที่ทำหลายๆอย่างเนี่ยพวกเงินโทโบอย่างเงี้ย หรือว่าพวกเมืองไทยลิสซิ่ง ศักดิ์สยามลิสซิ่งเนี่ย พวกเนี้ยเขาจะมีสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าเกิดคุณเคยเป็นลูกค้าเก่าเขามาก่อนเนี่ย เขาก็จะรู้ไงว่าคุณน่ะมีสินทรัพย์นะ คุณมีรถยนต์ คุณมีรถมอเตอร์ไซค์ หรือคุณมีบ้านนะ เขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจสอบเครดิตบูโรด้วยก็ได้นะครับ กลุ่มที่ต้องการให้อยู่ในรัศมีทำการของเขานะ ซึ่งกลุ่มนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาอะ อาจจะมาหาคุณถึงที่บ้านได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณนะไม่ไปจ่ายเงิน การที่เขามาที่บ้านเนี่ยไม่ใช่มาทำอะไรนะครับ เขามาเจรจาเพื่อจะตกลงกันว่าคุณจะจ่ายหนี้ยังไงให้มันเรียบร้อยนะครับนะ ก็มันมีกฎหมายเรื่องการทวงหนี้อยู่เยอะแยะเลยนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดคุณกู้เงินในระบบเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เขามาดีแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอะทำงานใกล้ๆกับสาขาเนี่ย บางครั้งน่ะสาขาเนี่ยเขาจะส่งคนไปที่ทำงานเราเพื่อไปคุยกับบริษัทของเราเนี่ย ขอหักเงินเดือนของเราส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายหนี้เขาก็ได้เหมือนกันนะ กลุ่มที่ต้องได้รับการเรียนเชิญนะครับ อย่างเช่นชอบใจจาก เอส ซี บี นะ S Easy Cash S Pay Later จาก Shopee นะ ซึ่งกลุ่มนี้เขาก็จะให้เฉพาะคนที่เขามองว่าคุณน่าจะมีเงินนะ เออ ถ้าเกิดคุณไม่มีปุ่มให้สมัครหรือเขาไม่ได้เรียนเชิญคุณเนี่ย คือคุณไม่สามารถกู้ได้เลย ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าไม่ใช่ว่าเขาเรียนเชิญคุณไปกู้แล้วเนี่ย แล้วคุณจะต้องได้เงินกู้แน่นอนนะครับ มันก็ยังมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะผ่านกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะได้รับการเรียนเชิญเข้าไป ยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้ผมมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นพวกเงินกู้ที่ต้องเอาสินทรัพย์ไปค้ำประกันนะ อย่างเช่นบ้าน รถ รถมอเตอร์ไซค์ ที่ดินอะไรพวกนี้ถึงจะกู้ได้นะครับ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเช็คเครดิตบูโรก็ได้นะ เพราะว่าเขามีสินทรัพย์เราไปค้ำประกันอยู่แล้ว และอย่างสุดท้ายนะครับ ผมต้องบอกนิดนึงนะว่าการติดเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ไม่ใช่ทุกอย่างในเรื่องเงินกู้ด้วย ถึงไม่ติดเครดิตบูโร แต่ถ้าเกิดคุณทำผิดกติกา อย่างเช่นอายุคุณไม่ถึง เงินเดือนไม่พอ เงินเดือนต่ำกว่าที่เขาบอก เงินเดือนไม่เข้าบัญชี รับเงินสดเนี่ย คุณก็ไม่สามารถกู้ได้อยู่ดีนะครับคำแนะนำของผมเลยนะครับ ก็คือคุณเนี่ยควรจะไปหางานทำให้เป็นงานประจำที่มีเงินเดือนเข้าบัญชี แล้วถ้าเกิดคุณมีงานแล้วนะครับ พยายามเอาเงินเนี่ยไปเข้าบัญชีธนาคารบ่อยๆ สร้างรายการเดินบัญชีที่แบบว่ามีเงินเข้าออก และให้มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีเรื่อยๆนะครับ ในส่วนเนี้ยพยายามทำประมาณสักเจ็ดเดือนเนี่ย มันจะช่วยคุณน่ะไปขอวงเงินขอสินเชื่อบัตรกดเงินสดอะไรพวกเนี้ยที่อื่นได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนคนที่ติดเครดิตบูโรแล้วนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าคุณติดแล้ว แล้วคุณเคลียร์หนี้หมดแล้วนะฮะ หรือพยายามเคลียร์หนี้จนหมดแล้วนะ คุณก็มีสิทธิ์กู้ใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังเคลียร์หนี้เก่าไม่หมด แล้วคุณไปขอกู้ที่ใหม่ ไม่มีใครกล้าให้คุณกู้นะ เพราะเขามองว่า เอ้ย ที่เก่ายังไม่ยอมจ่ายเลย แล้วที่ใหม่มากู้เนี่ย เขา เขาจะได้เงินกู้คืนจริงๆหรอ ถูกปะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณติดเครดิตบูโร กู้ที่ไหนก็ไม่ผ่าน ค่อนข้างจะฟันธงได้อย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าคุณน่ะยังไม่จัดการเรื่องเครดิตบูโรตัวเองให้เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์หนี้เครดิตบูโรหนี้เสียทั้งหมดของคุณออกเรียบร้อยแล้วนะ โอกาสที่คุณจะกลับมากู้ใหม่ได้มันก็จะมีนะครับ เพราะว่าบริษัทสินเชื่อเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะ การที่คุณติดเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอแค่ว่าคุณทำทุกอย่างถูกต้องตามกติกา และถ้าบริษัทไหนเนี่ยเขาบังเอิญปล่อยให้คุณกู้ได้จริงๆนะครับ คุณก็อย่าทำพลาด อย่าไปจ่ายเงินช้าหรือไม่จ่ายเงินจนติดเครดิตบูโรรอบสองรอบสามไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วนะฮะก็รบกวนพิมพ์นิดนึงนะครับว่าฟังจบแล้วนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่พิมพ์ทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกลับไปลองกู้สินเชื่อใหม่และขอให้กู้ผ่านทุกคนเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ประสบปัญหาทางการเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องเงินติดขัดจนจะต้องขอเงินกู้กันอีกเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย